ที่ผมมองไปมาจะเป็นพันตำรวจโทสารวัตรออกมาเองเดี๋ยวสิได้ถามกันมื้อนี้ครับคนหมู่บ้านที่ใส่เสื้อดำมันแหละ ที่ที่มีคนถามผมว่าเป็นอาสาหรือไม่นะครับที่ผมไปเขาไปพบรองเป็นว่า เขาไปพบรองผู้กำกับไฟจราจรแล้วก็เป็นสารวัตรจราจรที่ใส่เสื้อกันหนาว สีดำนะหมู่บ้านนี้ อ่ะเดี๋ยวไปพูดคุยมึง ถามสารวัตรนี่แหละ ผู้จักออกมาเห็นงานนั้น ผู้ไต่บางวิชาแบบนี้นะแม่เป็นผู้ หัวหน้าระดับสูงไหม อย่านั่งแต่อยู่ในห้องแอร์อะไร ยืนดักเอาตามมุมตามทางมาไล่ เดี๋ยวถามสารวัตรได้ครับมือนี้สารวัตรออกมาเอง สารวัตรออกมาเอง ยืนแบบดาวกระจาย อยู่สี่แยก สี่แยกตลาดสดนะครับตรงนี้ มือนี้เป็นจุดยังครับท่าน เอาท่านท่านเป็นผู้มีอำนาจสูงตรงนี้ป่ะตอนนี้ สารวัตรจราจร ท่านพันตำรวจโท ชัยยุทธ รอดเวียงนะครับ มันเขาเรียกว่าจุดอีหยังครับปฏิบัติการแบบนี้
ไม่เอาไม่เอาถ้า ไม่ได้เชิญเชิญถ่ายได้อยู่แต่ว่า ให้ให้ห่างๆนิดนึงนะพี่
ห้างไผ่
ห่างๆเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ท่านปฏิบัติ
เอากับผมผมผมอยากรู้ในฐานะพลเมืองประชาชนคนหนึ่งเนี่ยชาวมหาสารคามเนี่ย ผมอยากรู้ว่าพวกท่านออกมายืนแบบดาวกระจายล่อจับประชาชนแบบเนี้ย
ไม่ไม่พี่ผม เจ้าหน้าที่เขาตอบไปหลายรอบแล้วตอบไปหลายรอบ
ต่อไปแล้วแต่มันไม่ได้ขอกระจ่างจักเทียเลยครับเนี่ย
ถ้างั้นพี่พี่ก็ทำตามขั้นตอนเลย
แล้วก็มันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน
เอาเข้าใจอยู่มันอย่างนี้ผมแนะนำพี่อย่างนี้พี่ใหญ่ก็คือถ้าถ้าพี่ได้รับความเดือดร้อนหรือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนาะก็ให้ให้อ่าทำหนังสือหรือแจ้งมาแจ้งมาที่ผู้บังคับบัญชา
ผมน่ะ ผมน่ะไม่ได้รับความเดือดร้อนแน่นอนเพราะว่าสิ่งผิดกฎหมายในรถผมบ่มีอยู่แล้ว
อ่าโอเคโอเค ครับครับ
แต่ผมเห็นแล้วมันภาพพจน์ของเมืองมันบ่ใช่ท่านบ่เลยเป็นคนสารคาม แล้วท่านมาอยู่นี่แทนที่จะมาสร้างให้มัน เป็นเมืองหนาอยู่ก็นี่
ไม่ก็เหมือนน่าอยู่ไงก็เรา
บ่เป็นมาสร้างความวุ่นวายให้กับประชาชนนะครับ
เราก็กวดขันคนที่เขากระทำถูกเราก็ไม่ได้ทำอะไรนี่เราก็ปล่อยไปเราก็เอา
เพราะท่านกวดขันก็ต้องตั้งเป็นจุดตรวจให้มันถูกต้องตามกิจจลักษณะ
เน้นเฉพาะเรื่องหมวกกันน็อก ไม่ไม่ มันมันมันตั้งเป็นจุดตรวจไม่ได้
ก็ตั้งบ่ได้พวกท่านต้องมีนโยบายที่ดีกว่านี้นะครับ บานี้เอารถมาจอดบางทีล่ะ
ไม่ไม่เราเราเราทำทุกอย่างแล้วตั้งแต่การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ขอให้ความรู้นี่นี่มันมาถึงขั้นที่เราเขาเรียกว่าบังคับใช้กฎหมายแล้วนะครับ
ผมไม่เคยเห็นรณรงค์ว่า มาตั้งว่ากล่าวตักเตือนประชาชนนี่ผมไม่เคยเห็นมิแต่จับ
ไม่รณรงค์ตั้งนานแล้วเป็นปีแล้วเป็นปีแล้วเป็นปีแล้วครับ
มิแต่จับแล้วก็ปรับเอาเงินประชาชน ประชาชนเขาสิมาใจจับใจตลาดเนี่ยต้องมาเสียเงินเนี่ยบอกท่านเนี่ยเขาจะเอาเงินมาจะใส่กระดอกกระเดีย หาอยู่หากินเขาก็ลำบากไปแห้งแล้วประชาชนทุกมือเนี่ย ก็อ้างแต่ว่าตัวเองมีหน้าอำนาจตามหน้าที่ ตามหน้าที่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับตามหน้าที่จริงๆนะของตำรวจนะ เนี่ยท่านก็ว่าผมถามหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้ขอ ไม่ได้สินขอสงสัยนะครับยังคาใจคือเก่าให้ข้อกระจ่างกับประชาชนไม่ได้นะครับระดับพันตำรวจโท เนี่ยเขาใส่มากก็เดินออกไปขวางแบบนี้เลยเนี่ย มันสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนบางใดผมไม่อยากพูดนะ เพราะท่านก็ตอบไม่ได้ ตรงนี้พ่อจะว่านะครับบ้านพักท่านผู้บังคับการเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเปิดประตูให้นี่ ตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลยละ บ้านบ้านพักของผู้บังคับการจังหวัดมหาสารคามก็คือพลตำรวจตรี ดิเรก จิตอารามนะครับตอนนี้ปัจจุบัน ตรงนี้เป็นใจกลางเมืองอีกจุดหนึ่งก็คือสี่แยกตลาดนะครับฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดสด ฝั่งนี้เป็น สถานีตำรวจ อีกฝั่งนี้เป็นธนาคาร ขยับไปดีอีกประมาณห้าสิบเมตรเป็นบ่อนการพนันเอาเอาดิ พวกท่านเห็นอย่างอยู่ บ่อนการพนันเปิดแบบเสรี ตำรวจสารคามเห็นอย่างอยู่ ผมก็อยากคู่คือกันน่ะ ความสามารถพวกพวกท่านมีแค่จับหมวกกันน็อกประชาชนแค่นี้บ่ เนี่ยขยับไปอีกเนี่ยประมาณ ไม่เกินห้าสิบเมตรนะ เป็นโต๊ะการพนันนะครับ ตรงนี้บ้านผู้บังคับการ จับแต่นักเรียนนักศึกษา น่าชื่นชมนะครับความสามารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้รับผิดชอบอยู่จังหวัดมหาสารคามตอนนี้ ยางในเมืองกับผมก็ได้ตอนนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะครับ โต๊ะการพนันเขาเปิดแบบเสรีน่ะ ตอนนี้น่ะปัจจุบันเนี่ย แต่ตำรวจเนี่ยเคยเอาใจใส่บ่ปราบปรามน่ะโต๊ะการพนันน่ะ แม้แต่ขายลอตเตอรี่ยุคนาโรงพักเนี่ยขายเกินราคาเนี่ย เห็นนะครับบ่เป็นว่าไม่เห็นนะนี่มองไปตอนนี้ยังเห็นเลย กล้าจับเขาบ่บ่กล้า มันค่าอย่างยังคือบ่กล้าสิ่งผิดกฎหมายแบบซึ่งๆหน้าเลยนะ ที่มันเป็นอาชญากรรมที่กระทบต่อสิทธิ์ ของประชาชนจริงๆลูกหลานบ้านเขาเนี่ย นี่ระดับพันตำรวจโทนะครับให้คำตอบมาได้ แล้วผู้ใดจะให้ให้คำตอบได้ พวกท่านมานั่งเก้าอี้ตรงนี้แป๊บเดียวก็ไปนะครับ บ่ได้ใส่ใจกับความเจริญรุ่งเรืองของเมืองสารคามจริงๆเลย มาใส่แค่เป็นทางผ่าน มีว่าสิมารับตำแหน่งแล้วมาสร้างผลประโยชน์จริงๆอ่ะให้กับชาวมหาสารคามอ่ะ ส่วนผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยผมไม่ได้ ว่านะผมเข้าใจว่านายสั่งจังออกมานะครับ ถ้านายบ่สั่งก็คงบ่กล้าออกมาโดยพลการอยู่แล้ว และมีท่านเป็นระดับสารวัตรเนี่ยก็ถือว่า สั่งการได้นะครับท่าน นี่แหละนี่แหละคนนี้แหละครับพันตำรวจโทนะ สารวัตรจราจรนะครับปัจจุบันเนี่ย นี่แหละจะเป็นน้อยนักเรียนนักศึกษานะครับ เขาจะเอาเงินมาจะใส่มาใจ มันไม่ใช่แล้วแบบนี้นะมันยืนดักเอาตามทางแยกนะครับ บางทีสิพาไปเมืองป้ายป้ายไอ้นี่ซึ่งซึ่งเป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งประจำจังหวัดนะครับป้ายเนี่ยเป็นเกียรติเป็นเกียรติมากๆแบบว่าอายนะครับ ติดป้ายแบบนี้แบบว่าอายจริงๆนะ สั่งและความเดือดร้อนให้ประชาชน ประชาชนรักอาชญากรรมลดลดบางไหนอาชญากรรมอ่ะเดินไปนี่ห้าสิบเมตรเนี่ยบ่อนการพนันเนี่ย เนี่ยประชาชนรักอาชญากรรมลดนะครับ ยาเสพติดหมดไปสิ้นไปพะนะ สามเม็ดร้อยครับ ยาบ้าสารคามทุกมือนี่สามเม็ดร้อยนะ เราขึ้นป้ายนี่พ่ออยากอายไผเลยบอกขึ้นขึ้นป้ายแบบนี้ มันน่าอายนะครับกับการการกระทำสวนกระแส กับสิ่งที่บอกท่านกระทำน่ะ การที่ออกมายืนขวางตามช่องทางจราจรนี่มีกฎหมายใดให้อำนาจพวกท่าน บ่มีเลยนะครับบ่มีเลยเป็นเพียง บันทึกข้อความ คำสั่งของสตชที่กำหนดขึ้นมาเอง ว่าการจะตั้งอ่ะ เพื่อ ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมต่างๆน่ะ ก็คือเป็นด่านตรวจแล้วก็จุดตรวจแล้วก็จุดสกัดสามอย่าง แต่นี่เขาเอิ้นจุดอย่างยืนตามสี่แยกแบบนี้นะครับ เป็นตำรวจเลยเฮ็ดได้ทุกอย่าง ประชาชนเขาเดือดร้อนนี่บ่เคยคิดถึงเลย มิแต่เสียเงินค่าปรับจากประชาชนอย่างเดียว สถิติการส้นการอุบัติเหตุน่ะ มันมีบางใดตรงนี้ว่าส้นแล้วตายเดือนละคนสองคนมีอยู่บ่มีดอก ผมใส่รถประจำผมกับคนสารคามด้วยกัน คนที่ได้รับเดือดร้อนคือประชาชนนะครับ ปรับสี่ร้อยห้าร้อย เขาจะเอาเงินมาใส่สนะสนายแต่ละมือแต่ละเว้นเนี่ย พวกท่านมีเงินเดือนนะครับเงินเดือนมาจากไหนจากภาษีแผ่นดิน มือมือหนึ่งออกมายืนเนี่ยเพื่อหา จับปรับประชาชนได้เราก็ได้เงินเดือนสิ้นเดือนไป เอาไป ใส่ใจ ในครอบครัวของพวกท่านพวกท่านบ่เดือดร้อนแน่นอนนะครับ แต่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากสิ่งที่พวกท่านออกมาปฏิบัติแบบนี้ ก็ลองมุมมองกลับกันที่แหละว่า คนที่ผ่านไปผ่านมานี่เป็นญาติมิตรของพวกท่านน่ะเป็นลูกหลานของพวกท่านเองน่ะพวกท่านที่จับบ่ อย่ามองประชาชนเป็นคนร้ายดิครับ เพียงผมมานี่ มองผมเป็นศัตรู หาว่าผมมีอคติเหมือนว่านี่ร้องผมกลับน่ะ มีอคติอีหยังพวกท่านประพฤติตนของพวกท่านเอง ผมจึงมาสอบถามด้วยความสงสัยนะครับ ก็มากล่าวหาว่าผมมีอคติกับตำรวจ มีอคติอีหยัง แล้วมาขึ้นป้ายแบบ บ้าประชาชนเลยประชาชนรักอาชญากรรมลดยาเสพติดหมดสิ้นไปพะนะ มันน่าอายนะครับขึ้นป้ายแบบนี้ แต่พวกท่าน มีความตั้งมั่นในหน้าที่การงานยางไปกับผมเลยนี่ผมจะพาไปเมืองบ้านการพนันเนี่ยกล้าบ่ล่ะ ใจบ่ล่ะ ยุคนี้มือทุกมือมีประชาชนเป็นที่พึ่งของตนเองแล้วครับ ไม่ได้หวังตำรวจแล้วเป็นที่พึ่งแล้ว ตำรวจนะมีแต่มา ซ้ำเติมประชาชน ให้ทุกข์ยากเข้าไปอีกทุกมือเนี่ย เพราะเขาจะทำมาค้าขายในแต่ละบาท หนักก็เก่านะแต่ก่อนน่ะยังตั้งเป็นจุดตรวจเป็นอย่างนะ ตั้งแต่หลังจากมีคำสั่งของพลตำรวจเอกคิดไอ้ดำรงศักดิ์ออกมาเนี่ยว่าการที่ตั้งจุดตรวจเนี่ยต้องมีความพร้อมนะครับทุกอย่างองค์ประกอบ สารคามก็เปลี่ยนไปเลยจราจรออกมายืนดักแบบเตากระจายที่เห็นอยู่ตอนนี้แหละครับ มาตั้งเป็นจุดตรวจแล้วมาเอาแล้วเพราะว่ามันเห็นมาได้ไง เห็นมาได้ตามคำสั่งของบบตร เพื่อเลี่ยงวลีหรือเปล่าอันนี้ผมอยากทราบนะ ซึ่งการที่พวกท่านปฏิบัติอยู่ตอนนี้เป็นการเลี่ยงวลีคำสั่งของผู้บังคับบัญชาระดับสูงหรือเปล่า เพื่อปัดความรับผิดชอบว่าต้องมีอุปกรณ์ครบถ้วน ต้องมีองค์ประกอบ มีแบบแผน มีสถิติ ที่ผ่านมาก็อ้างว่าจังจุดกวดขันวินัยจราจร ตั้งขึ้นมาเองนะครับตั้งขึ้นมาเองของสภ.เมืองมหาสารคามนี่แหละ จุดกวดขันวินัยจราจรมันมาจากไสอีก ผมก็เพิ่งเห็นเพิ่งได้ยิน กล้าเหตุเป็นอย่างคือกล้าเหตุบ่มีบทลงโทษที่เฉียบขาดไง ผู้สั่งน่ะสั่งออกมาได้แต่ว่าบ่ลงบ่กล้าลงโทษ บ่ใจใส่กับคำสั่งของตนเองหรือเปล่า ผู้ใต้บังคับบัญชาเขาจึงบ่ได้สนใจนะครับ กับคำสั่งนั้นๆออกมาว่ามันสิมีผลบังคับแบบใดนะ ระดับสารวัตรให้คำตอบว่าอะไรเหรอผู้ใดจะให้คำตอบได้กับประชาชนที่เขาสงสัย นี่สารวัตรนะครับพันตำรวจโทนะ พันตำรวจโทออกมาคุมการปฏิบัติเองเลยเมื่อนี้ แต่กับว่าให้สามารถให้คำตอบที่ กระจ่างได้กับประชาชนนะครับที่เขาสงสัยนะ อ้างว่าได้คำตอบหลายครั้งแล้วได้คำตอบหลายครั้งแต่มันก็บ่กระจ่างเป็นคำตอบที่คลุมเครือ แบบจังพฤติกรรมของตำรวจเมื่อวานนี่ก็เห็นกันทนโทษทั่วบ้านทั่วเมือง พวกท่านเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงาน ในการคำสั่งบังคับใช้กับลูกน้องหรือเปล่าคำสั่งที่กำหนดออกมานะของระดับผบตรนะว่า แบบไหนครับ หากรู้ว่ามีการกำลังบันทึก ภาพเคลื่อนไหวหรือภาพนิ่งนี่อย่างไร เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติด้วยความเข้มแข็ง ตั้งมั่นอยู่เสมอนะครับ นี่คือคำสั่งของภาคซีนะครับ แล้วก็อดีตผบตรสั่งตรงกันเลย แต่ ผู้ปฏิบัติล่ะเฮ็ดจังได ผู้ว่ามีกล้องไล่ประชาชนหนีครับ บ่กล้าตอบมีอย่างทั้งสิ้น นี่บ้านพักผู้บังคับการนะเนี่ยนี่เนี่ย บ้านพักผู้บังคับการนะครับ เดินตรงไปนี่เลยนี่ตรงไปเลยเนี่ยครับประมาณห้าสิบเมตรเนี่ย โต๊ะการพนันครับ โต๊ะการพนัน เก่ง มีความสามารถยอดเยี่ยมมากก็คือจับหมวกกันน็อกเด็กน้อยนักเรียนนี่แหละ แต่การพนันอยู่ซึ่งซึ่งหน้านี่ที่ซึ่งผมเบ้าสู่ฟังอยู่นี่บ่มีใครใส่ใจเลย บ่กล้านะครับบ่กล้า สิ่งที่เขาผิดกฎหมายจริงๆนะเปิดโต๊ะบอลโต๊ะหวยนะอยู่ซึ่งซึ่งหน้าเนี่ย ตรงข้ามกับบ้านพักผู้บังคับการเนี่ยบ่กล้าจับ แล้วคลิปนี้ต้องส่งเจเล่นะครับ ให้ได้ตรวจสอบไปเลยนะครับ มันไม่เกินไปนะครับในฐานะพลเมือง คนหนึ่งนะครับผมเห็นแล้วการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าตำรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติแบบนี้มันเกินไป มันเป็นการ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเกินไปหรือเปล่านะครับต้องต้องให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเป็นผู้พิจารณา หยุดแล้วบ่ แบบบ่มีนี่แหละการออกมาปฏิบัติแบบบ่มี แบบบ่มีอหย่างแบบแบบบ่มีระเบียบ บ่มีข้อบังคับก็คืออยากตั้งยามใดก็ได้อยากหยุดยามใดก็ได้จังซี่ แปลกปะ หยุดแล้วบ่ครับ หยุดแล้ว ฟังนี่นะครับเขาไปกินข้าวมาสันมาสิบเอ็ดโมงนะครับสิบเอ็ดโมงเอินกันเขาไปกินข้าวแล้ว นี่แหละคือมันไม่มีโครงงานอย่างเลยบอกการกระทำ อยากหยุดย้ำใดก็ได้อยากเฮ็ดย้ำใดก็ได้ มันก็น่าแปลกนะ มันน่าแปลกนะครับในการการทำงานแบบนี้นะ ผมถึงกับท่าว่ากล้าย่างไปเมืองบอนการพนันกับผมบ่นี่บ่ปากนะครับบ่กล้านั่นแหละ ภาษาบ้านๆเขาก็คือบ่กล้านั่นแหละ สิ่งที่ผิดกฎหมายซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยเป็นหยังคือบ่กล้า เก่งอย่างเดียวคือจับหมวกกันน็อกประชาชนน่ะจับแต่เด็กนักเรียนนี่ที่มัน น่าหดหู่ใจนะครับจับนักเรียนนักเรียนนักศึกษามึงชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับมึงอีกชัดๆอีกครั้งหนึ่งเลยไปนี่ ประชาชนรัก อาชญากรรมลดยาเสพติดหมดสิ้นไป มีแต่หลายขึ้นนะครับ ยาเสพติดเมืองมหาสารคามมีแต่เพิ่มขึ้นทุกมือทุกมือ อาชญากรรมก็เพิ่มขึ้นทุกมือทุกมือ โต๊ะบอลเพียบนะครับ ประชาชนรัก บ่ฮู้ว่าผู้ใดหัก เขียนเอานะครับ ขึ้นไปง่ายเบลอเธอ พลตำรวจตรีกิดิเลกิจอารามผู้บังคับการนะครับ บ่อายบ่อายป้ายเลยบ่ขึ้นป้ายแบบ ผมถามนะว่าบ่อายเลยบ่ กับสิ่งที่มันสวนกระแสนะครับ อยากยืนจับยังไงก็จับ อยากเศร้ายังไงก็ได้ เฮ็ดได้ทุกอย่างจริงๆนะครับอำนาจ ขอบจักรวาล คิดสินะครับ ว่าผู้ใส่รถใส่ถนนน่ะคือลูกหลานเขาบอกท่านเองน่ะคือบ่คิด คือนี่กินคือที่แซ่บเนาะคือเขา คือที่แซ่บคักเลยครับ